โอเคผมก็วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน Gui ครับผมหรือ background ข้างหลังสีพวกนี้นี่เองครับผมที่ผมเป็นอยู่โอเค อย่างแรกผมก็ต้องมี Cinema โฟร์ ดี ครับผมมาอันนี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ โอเควิธีการเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวเราลองเอานี้ออกก่อนดูนะ เนี่ยอ่า จะเป็นสีที่เราต้องการได้ผมโอเค ไปตรงนี้ผม edit นะฮะเออคลิกนี้ไปแล้วมาสุดท้ายเลย แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นแถวตรงเนี้ยฝั่งนี้ครับผมแถวซ้ายอะไรขอบขอบ ตรงนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ก็เป็นพวก จี ดี ไอ แบบกลางข้างหลังเดี๋ยวปิดให้ <coughs> อันนี้ background ผม background คือภาพข้างหลังครับผมเช่นแบบนี้อ่าเปลี่ยนเป็นสีแดง เห็นไหมผมก็เป็นสีแดงสีขาว อ่าอย่า สีออกจนเทาหน่อยเนาะ ไม่ค่อยเท่ เอาสีนี้แหละเออผมชอบ อันนี้ก็น่าจะเป็นเส้นใช่ไหม อ่าใช่ด้วยผมเส้น จะเป็นพวกเส้นนะผมคุณชอบแบบไหนคุณก็เอาแบบนั้น ผมสีฟ้านะฮะ ผมชอบสีฟ้าอ่าผมก็สีฟ้า อันนี้อะไรวะลืม อ่านี่น่าเป็นพวก มันก็ไม่มีนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว มาตรงไหน ตอนนี้คุณก็ไปหาไล่ดูเอาเองนะ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกเออมามาตรงนี้ผม อันนี้กระไร background อ่า อะไรวะลืมอ๋อขอบหรือเปล่า อ่าใช่ใช่ใช่ขอบ คุณชอบสีอะไรคุณก็สีนั้นเอาสีขาวสีดำ ผมสีดำอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาสีมันออกดำๆหน่อยเนาะ เออประมาณนี้ ตรงนี้ไม่เกี่ยว เรามาตรงนี้ นี่ผม โอเคตอนนี้ก็จะเป็นพวกไอ้ตรงเนี้ย <coughs> เนี่ยเห็นไหมเราก็เปลี่ยนสีได้ผม คุณก็ไปไล่สีเอาผมหาดูเอาผมว่าอะไรมั่ง ผมก็มาสอนแค่นี้แหละผมโอเคก็เจอกันใน part หน้าผมบ๊ายบายนะฮะโอเค